มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนทีนี้ครับสำหรับประเด็นร้อนในวันนี้จะเริ่มต้นเนื่องจากว่าเป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับอยากจะนำเสนอที่ข่าวสบายๆสักนิดหนึ่ง ข่าวเรื่องราวของ แม่ เป็นเรื่องของฆราวาสชาวบ้านไม่พอใจเจ้าอาวาสครับและก็แกล้งทำทีว่าล้มและก็เทนะฮะ หม้อต้มน้ำร้อนนี่ครับเทใส่ท่านเจ้าอาวาสครับเรียกว่าจน บาดเจ็บพูดง่ายๆนะครับแล้วก็ออกมาแถบอกว่าไม่ได้มีเจตนาบังเอิญว่าลื่นล้มนะครับแล้วก็ทำให้ หม้อน้ำร้อนหรือว่าแกงน้ำร้อนนี่ครับราดกับทางท่านเจ้าอาวาสครับท่านเจ้าอาวาสเองก็เลยไปแจ้งความว่าหาว่าเป็นการทำร้ายร่างกายครับ ในขณะเดียวเขาก็มีการจับโป๊ะได้เพราะว่าเจ้าตัวนั้นไป Facebook Live นะครับ ไม่พอใจท่านเจ้าอาวาสครับบอกว่าจะเทน้ำร้อนใส่ท่านเจ้าอาวาสให้ได้เหมือนกันครับก็ผลสุดท้ายก็เลยยอมสารภาพผิดทางท่านเจ้าอาวาสเองก็เลย อยากจะให้ต้องไปแจ้งความนะครับเรียกร้องค่าเสียหายถึง3ล้านบาทครับแต่ว่าล่าสุดนี้บอกว่าเงินไม่เอาแล้วเพียงแค่มาขอขมานี่ก็ถือว่าจบเรื่องกันนะครับเพราะรู้ว่าไม่ใช่เป็นลักษณะของการเกิดอุบัติเหตุแต่ว่าเป็นความจงใจฮะที่จะนะฮะที่จะทำร้ายท่านเจ้าอาวาสครับนะท่านเจ้าอาวาสเองก็รู้ทันด้วยครับเราไปดูกันครับเหตุการณ์เกิดขึ้นอยู่ที่อีสานบ้านเฮาแต่ว่าก็จบลงด้วยดีถึงแม้ว่าท่าทีจะดูไม่ค่อยสวยงามนักแต่ก็จบลงด้วยดีครับ ทางด้านเมเนเจอร์ออนไลน์ก็รายงานบอกว่าจบดราม่าเจ๊บัวบานยกขันห้าขอขมาเจ้าอาวาสแต่ว่าพูดทิ้งท้ายก่อนออกจากวัดครับขอขมาแล้วขอจบเพียงเท่านี้ว่างั้นครับนะเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นข่าวชาวบ้านนะครับ เจ๊บัวบานสาวประเภท2ครับแม่ค้าออนไลน์แห่งหมู่บ้านโนนพยอมนำขันห้าเข้ากราบขอขมาเจ้าอาวาสวัดเจริญวารีครับอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นหลังจากเจ้าอาวาสเปิดโอกาสให้เข้ามาขอขมาเพื่อยุติปัญหาความขัดแย้งจนถูกเทแกงใส่ครับโดยมีชาวบ้านในร่วมเป็นสักขีพยานครับนะฮะ เมื่อวันที่ 29 ธันวาคมที่ผ่านมาครับที่วัดเจริญวารีครับบ้านโนนพยอมตำบลโนนพยอมอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นนายกิตเหมรัตน์โพธิยาคำหอมครับอายุ 48 ปีแต่ว่าชาวบ้านเขาจะรับรู้กันในนามของเจ๊บัวบานนะฮะเจ๊บัวบานเป็นชาวบ้านโนนพยอมครับที่แกล้งสะดุดล้มครับแล้วก็ทำถาดภัตตาหารคว่ำใส่ศีรษะพระประเสริฐฐานุตโรครับอายุ 62 ปีท่านเจ้าอาวาสวัดเจริญวารีนะครับสุดท้ายได้นำขันห้านะครับเข้ามากราบขอขมาพระประเสริฐโดยมีพระ สิทนุพงศ์สิริปัญญาเลขานุการเจ้าคณะตำบลโนนพยอมร่วมเป็นสักขีพยานและก็มีชาวบ้านกว่า 20 คนครับร่วมเป็นสักขีพยานด้วยนะครับ ซึ่งสีหน้าท่านเจ้าวาดเองก็นิ่งนะครับนิ่งนะฮะคือ ให้อภัยนะครับ นิ่ง ยกให้อภัย การทำพิธีขอขมาครั้งนี้ตัวแทนชาวบ้านได้พาเจ๊บัวบานครับกล่าวคำขอขมาลาโทษที่ได้กระทำการล่วงเกินเจ้าอาวาสแม้จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามและก็ภายหลังคำขอขมาแล้วเสร็จนะครับทางด้านเจ๊บัวบานได้กราบลงที่แคร่ที่ท่านเจ้าอาวาสวัดและก็เลขานุการเจ้าคณะตำบลนั่งอยู่3ครั้งพร้อมกล่าวกับท่านเจ้าอาวาสสั้นๆว่าหลวงตาให้อภัยลูกหลานนะ ซึ่งท่านเจ้าอาวาสเองก็พยักหน้าตอบรับคำขอโทษครับ นะฮะ นี่ก็ ครับ ก็ถือว่าเป็นความงดงามของอีสานบ้านเรานะครับมีการขอขมาลาโทษนะครับเมื่อรู้ว่าเราทำผิดนะครับจากนั้นเลขานุการเจ้าคณะตำบลโนนพยอมได้เทศนาธรรมสั้นๆให้กับเจ๊บัวบานและก็ชาวบ้านได้รับฟังสรุปคอนเทนต์เฮ้ยครับผม keyword ที่สำคัญนะครับขอให้ทุกคนมีความรักความเมตตาต่อกันครับช่วยกันดูแลรักษาวัดวาอารามพระพุทธศาสนารวมทั้งการสั่งสมแต่คุณงามความดีครับนี่เป็น keyword ที่สำคัญของการเทศนาเมื่อ ครั้งนี้ครับ หลังเสร็จพิธีนะฮะเจ๊บัวบานก็ได้กราบลาและก็เดินขึ้นรถออกจากวัดไปโดยปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์บอกแต่เพียงสั้นๆกับผู้สื่อข่าวบอกว่ามาขอขมาแล้วก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ครับ ในขณะที่ทางด้านพระประเสริฐนะฮะ ฐานุตโรทีนี้ครับท่านเจ้าวาดวัดเจริญวารีนะครับ ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนบอกว่าอาตมาเองก็ไม่ได้ติดใจเรื่องที่เกิดขึ้นนะ ญาติโยมทั้งหลาย เพราะว่าตอนนี้เจ๊บัวบานเขาก็ได้มาขอขมาและก็ถือว่าจบเรื่องกัน อาตมาเองก็ให้อภัย โกรธคือโง่โมโหคือบ้าเหมือนหลวงพ่อพยอมท่านว่าเอาไว้ ส่วนในทางคดีก็ขอให้เป็นเรื่องของเจ้าที่ตำรวจจะดำเนินการอย่างไรส่วนอาตมานั้นก็จะไปอยากไปถอนแจ้งความให้แต่ว่าตอนนี้ขอให้สุขภาพ ดีขึ้นก่อนจึงจะไปถอนแจ้งความให้เพราะว่าตอนนี้ยังมีอาการ เรียกว่ายังไม่สบายอยู่นะครับผม ขณะที่ชาวบ้านบอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นเรื่องที่รุนแรงกับพระสงฆ์นะครับจนชาวบ้านยอมรับไม่ได้ครับจึงเดินทางมาร่วมพิธีในวันนี้ ว่าเจ๊บัวบานนี่จะขอขมาเจ้าอาวาสด้วยความจริงใจหรือไม่ครับแต่เมื่อทุกอย่างเป็นไปตามที่ตกลงกันไว้และก็เจ๊บัวบานก็เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันเนี่ยชาวบ้านก็พร้อมให้อภัยและก็อยากจะให้เรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดจบลงเพียงเท่านี้และก็อยากให้คนในหมู่บ้านกลับมารู้รักสามัคคีกันเช่นเดิมครับขอให้เหมือนเดิมนะครับ การนี้ก็เป็นเรื่องของน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะครับผมเองก็มีโอกาสนะฮะได้ พูดคุยกับทางท่านเจ้าอาวาส วัดแห่งหนึ่งอยู่ที่ภาคเหนือตอนที่ผมเดินทางไปจังหวัดน่านนะครับได้มีโอกาสได้ไปกราบไหว้พระและก็มีโอกาสได้คุยกับท่านเจ้าอาวาส พระหนุ่มรูปหนึ่งครับก็คือเป็นเจ้าอาวาสของวัดนั้นครับที่เราไปกราบไหว้กัน ท่านเองบอกว่าก็ท่านเองก็บวชมาได้หลายพรรษาแล้วและก็เป็นคนในหมู่บ้านนี้นะครับ แล้วก็ชาวบ้านก็เรียกร้องให้มาจำวัดที่นี่แล้วก็มาเป็นเจ้าอาวาสเพราะว่าที่ผ่านมาก็มีเจ้าอาวาสหลายรูปมาอยู่แล้วก็เกิดความขัดแย้งกับชาวบ้านนะครับชาวบ้านเองก็ไม่ค่อยพอใจ ทีนี้ผมก็ถามว่าที่เรื่องขัดแย้งกันนี่ส่วนใหญ่เป็นเรื่องอะไรท่านเองก็บอกว่าก็เป็นเรื่องของ การทำศาสนกิจบ้างเรื่องของเงินทองบ้างเรื่องของข้อห้ามบ้างนะครับบางอย่างทางวัดห้ามไปทางลูกบ้านไม่พอใจ ก็เกิดความขัดแย้งกันหรือบางทีพระเองก็หวังแต่เงินทองจากชาวบ้านนะครับแต่ว่าไม่ปฏิบัติศาสนกิจให้แก่ชาวบ้านชาวบ้านนิมนต์ไปไหนก็ไม่ไปแบบนี้ครับ ก็เป็นเรื่องที่ทีนี้อาตมาเองบวชมานี้เข้าใจทั้งฝ่ายพระเข้าใจทั้งฝ่ายชาวบ้านเราเองก็ต้องประคับประคองนะฮะประคับประคองความต้องการทั้งสองฝั่งบางอย่างความต้องการของชาวบ้านถ้าเผื่อมันเลยเถิดไปเราก็ต้องห้ามปรามและขณะเดียวกันตัวเราก็ต้องครองตัวครองตนให้สามารถสร้างประโยชน์ให้แก่คนในพื้นที่ได้ให้ชาวบ้านเขาพอใจด้วยและก็เป็นตัวอย่างที่ดีนำทางเขานี่ไปสู่ทางที่ถูกต้องนะฮะท่านเองก็เป็นพระหนุ่มนะฮะแต่ว่าบวชเรียนมานะครับและตอนนี้ก็สามารถที่จะทำงานเรียกว่าปฏิบัติตัวเองมาเป็นเจ้าอาวาสในวัดได้เป็นอย่างดีครับนี่ก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมนะครับนี่ก็เป็นเรื่องแรกนะฮะอยากจะเล่าให้ฟังว่าพระกับชาวบ้านนี่ต้องพึ่งพาซึ่งกันและกันครับไม่สามารถตัดขาดกันได้ชาวบ้านบางทีก็มีข้อเรียกร้องที่เลยเถิดนะครับอย่างเช่นบางวัดนี่เวลาจัดงานนะครับก็มีทั้งหมอลำมีทั้งเวทีมวยมีทั้งส่งเสียงดังภายในวัดนะครับมีการเต้นหางเครื่องแบบนี้ครับอันนี้ก็เกินไปวัดก็รับไม่ได้ครับต้องขอให้จัดได้แต่ว่าขอให้ไปจัดนอกเขตวัดแบบนี้ครับอย่างนี้เป็นต้นครับหรือบางที พระเองก็ได้รับนิมนต์แล้วนะครับก็มีการเกี่ยงกันนะฮะไม่อยากไปรับนิมนต์แบบนี้ครับหรือว่าบางทีออกบิณฑบาตตอนเช้าก็ไม่ออกไปบิณฑบาตแบบนี้ครับชาวบ้านก็ไม่แฮปปี้นี่ก็มีอีกเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่จะต้องพูดคุยกันนะครับผมโดยเฉพาะการทำวัดเย็นทำวัดเช้านี่ครับบางวัดนี่ก็มีกติกาเลยนะครับต้องทำวัดเย็นทำวัดเช้าอย่างน้อยๆทุกวันพระวันพระใหญ่วันพระเล็กต้องลงอุโบสถลงสิมนี่ครับเพื่อที่จะสวดมนต์ทำวัดเย็นทำวัดเช้าครับและก็เป็นตัวอย่างให้แก่ชุมชนด้วย เป็นเรื่องที่ต้องเรียนรู้อยู่เหมือนกันครับผมนะเรื่องราวของพระสงฆ์องค์เจ้ากับวัดวาอารามกับทางด้านชาวบ้านนี่ครับนี่ก็เป็นเรื่องแรกครับ